วัดบางพลีที่สมุทรสาคร
ดูดู เตรียมตัว องศานะ
สวัสดีครับ คลิปนี้ทางช่อง Usuper.channels เรายังคงนำพาท่านเดินทางมาเที่ยวชมวัดเก่าริมคลองสุนัขหอนอีกนะครับ คลิปนี้เราเดินทางมาที่วัดบางพลีตั้งอยู่ที่หมู่ที่ สิบ ตำบลบางโทรัต อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาครนะครับ สำหรับประวัติการก่อตั้งของวัดบางพลีจากข้อมูลของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ข้อมูลของคณะสงฆ์ภาค สิบสี่ และแหล่งข้อมูลอื่นๆ ก็จะระบุตรงกันว่าตั้งเมื่อปีพศสองพันสามร้อยหกสิบเก้า นะครับ ซึ่งตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก นะครับ โดยมีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่า เมื่อครั้งโบราณได้มีชาวรามัญได้อพยพหนีความเดือดร้อนจากเมืองหงสาวดีเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารของพระมหากษัตริย์ในกรุงสยามนะครับ และได้มาตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณริมคลองสุนัขหอนนะครับ เมื่อชุมชนใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ได้มีการสร้างวัดขึ้นเพื่อใช้เป็นแหล่งทำบุญสุนทานนะครับ โดยมีผู้มีจิตศรัทธาบริจาคที่ดิน หก ไร่ สาม งานเพื่อใช้ในการสร้างวัดขึ้นเมื่อปีพศสองพันสามร้อยหกสิบเก้า นะครับ เดิมชื่อว่าวัดบางพลีใหญ่นะครับ ต่อมาได้เปลี่ยนเป็นวัดบางพลีจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ จากประวัติวัดบางพลีมีเจ้าวาดปกครองวัดมาแล้ว แปด รูปนะครับ รูปปัจจุบันเป็นรูปที่ เก้า นะครับ รายนามเจ้าวาดวัดบางพลีจากข้อมูลของศูนย์ข้อมูลกลางทางวัฒนธรรมนะครับ ระบุว่าเจ้าวาดรูปแรกของวัดบางพลีคือพระอธิการเท่านะครับ เจ้าวาดรูปที่สองคือพระอธิการฮวดนะครับ เจ้าวาดรูปที่สามคือพระอธิการชั้นนะครับ เจ้าวาดรูปที่สี่คือพระอธิการบุญธรรมนะครับ เจ้าวาดรูปที่ห้าคือพระอธิการเลอนะครับ เจ้าวาดรูปที่หกคือพระอธิการเถิงนะครับ ส่วนเจ้าวาดรูปที่เจ็ดก็คือพระอธิการขับนะครับ รายนามเจ้าวาดรูปที่หนึ่งถึงรูปที่เจ็ดนะครับ ปรากฏบนแหล่งข้อมูลเดียวนะครับ จึงไม่สามารถยืนยันความถูกต้องได้แน่นอนนะครับ ส่วนเจ้าวาดรูปที่แปดคือพระครูหงสุชาโตนะครับ ปกครองวัดตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด จนถึงปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ พระครูหงหรือหลวงปู่หงของชาวชุมชนนะครับ เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่รอดแห่งวัดบางน้ำวนนะครับ จึงถือได้ว่าท่านเป็นเกจิอาจารย์แห่งวัดบางพลีนะครับ ส่วนเจ้าอาวาสรูปที่เก้าของวัดบางพลีก็คือพระครูกิติสาครธรรมนะครับ ปกครองวัดตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ โบราณสถานที่สำคัญของวัดบางพลีก็คืออุโบสถซึ่งสร้างด้วยไม้นะครับ สร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยเก้าสิบสามนะครับ ในสมัยของหลวงปู่หงส์นะครับ ต่อมาเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบหกนะครับ ก็ได้มีการบูรณะหนึ่งครั้งนะครับ และเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ ในสมัยของพระครูกิติสาครธรรมนะครับ ก็ได้มีการบูรณะอีกครั้งหนึ่งนะครับ ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัยเป็นประธานในอุโบสถนะครับ เมื่อราวปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ในสมัยของพระครูกิติสาครธรรม ได้มีการก่อสร้างวิหารหลวงพ่อพระครูหงส์สุชาโตนะครับ ภายในวิหารประดิษฐานรูปปั้นของหลวงพ่อพระครูหงส์สุชาโตหรือหลวงปู่หงส์สุชาโตนะครับ ที่ด้านซ้ายมือก็มีรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ จากคำบอกเล่าคาดว่าสร้างในสมัยของหลวงปู่หงส์หรือพระครูหงส์สุชาโตนะครับ ส่วนด้านขวามือมีพระพุทธรูปปางสายญาติอีกหนึ่งองค์นะครับ ที่ด้านข้างของวิหารของหลวงพ่อพระครูหงส์หรือหลวงปู่หงส์นะครับ ก็มีวิหารหลังน้อยอีกหนึ่งหลังนะครับ ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปองค์จำลองจากซ้ายมือเป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ องค์ถัดมาเป็นหลวงพ่อพระพุทธโสธรนะครับ ส่วนองค์กลางจะเป็นหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในนะครับ องค์ถัดไปจะเป็นพระสังฆจายนะครับ ส่วนฝั่งขวามือจะเป็นหลวงพ่อวัดบ้านแหลมกับหลวงพ่อทองวัดเขาตะเขานะครับ ในสมัยของพระครูกิติสาครธรรมนะครับ ก็ได้มีการบูรณะศาลาการประเรียน หอสวดมนต์ หอฉัน และมีการสร้างหอระฆังขึ้นมาใหม่ด้วยนะครับ ภายในวัดยังมีเสาหงส์นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอัตลักษณ์ของชาวรามัญนะครับ สำหรับคลิปย้อนรอยโบราณที่วัดบางพลีของทางช่อง Usuper.channel คลิปนี้เราก็ได้รับความเมตตาจากพระคุณเจ้าชาวชุมชนและแหล่งข้อมูลต่างๆที่เป็นประโยชน์อย่างมากในการทำคลิปนะครับ ถ้าเกิดข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ก็ต้องฝากทุกท่านช่วยกดติดตามกด Subscribe ฝากแชร์ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ แล้วเราจะพาไปย้อนรอยโบราณที่แหล่งโบราณอื่นในตอนต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ